คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพกันหน่อยดีกว่าครับ ปักหมุดของดีทั่วไทย วันนี้คุณชนะชัยแก้วผางจะพาไปดูฟาร์มเพาะพันธุ์หนูนา
เมื่อกี้เนี่ยคุณเห็นภาพแล้วทำไมคุณขนลุกล่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่
อย่างนี้เลยนะ
ตัวใหญ่มาก แล้วก็ทำแบบนี้มา ห้า ปีแล้วนะ
เออ
รายได้เป็นกอบเป็นกำครับ เป็นชาวบ้านที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ติดตามชมกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ไฮลักซ์ลีโวดี ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
ไอ้โอ่งไอ้โอ่ง ไอ้สามโอ่งเนี่ย
อนุบาลมันโอ้
หนูใหญ่ พอพันใหญ่
ใหญ่จริง
ใหญ่ตามกาลเวลา ก่อนที่ให้อาหารเขาพ่อกับห้อง คือห้องคือหนูนี่แล้ว ทีแล้ว เวลาเข้าไปป่าเวลาเข้าไปซ่องหนูในป่านี่หนูก็จะห้องแบบพ่อนี่เด้ สีได้มันท่วงเขาอ่ะอันนี้เอออันนี้พ่อก็
อันนี้คือลูกรัก
เออไอโอ่งครับ
ไอชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ ชื่อชื่อไอโอ่งครับ
ไอโอ่ง
เพราะว่ามันอยู่ในโอ่งตลอดครับ
มันอยู่ในโอ่ง
กว่า ห้า ปีแล้วครับที่พ่อมุนีและแม่หนูรักเลี้ยงหนูนาขายสร้างรายได้ ที่นี่คือหนูรักฟาร์มในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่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  อันนี้เขาเอิ้นว่าหญ้าหวานเนาะพ่อเนาะ
หวานอิสราเอล
เป็นยังค่อยเป็นหญ้าหวานอิสราเอล
อันเพิ่นว่าอิสราเอลอิสราเอลนะเพิ่น
ที่นี่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูมากกว่า สามร้อย ตัว ยังไม่นับรวมลูกๆของหนูนับพันตัวครับอาหารหลักคือหญ้าหวานหญ้าเนเปีย ปลูกไว้เลี้ยงหนูโดยเฉพาะครับ
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
นั่น
เป็นอาหารของหนู ที่คุณพ่อนี่ใช้เลี้ยงหนูนานะครับคุณผู้ชม
ยินดี
ก็จะปลูกหญ้าหวานเนี่ยไว้เต็มแบบนี้นะฮะ มีทั้งหญ้าหวานหญ้าเนเปียที่เห็นสูงๆอยู่โน่น
พอตัดหญ้ามาแล้วก็จะสับลำต้นเป็นท่อน รสชาติของหญ้าหวานคล้ายๆกับอ้อยครับ
หญ้าหวานหญ้าหวาน
มันเป็นสีน้ำมันนี่ไง
มันบอกครับ
มันมันมันหวาน
คนก็กินได้แมันบ่เนี่ย
ก็เคี่ยวกินได้แล้วเนาะ
อ๋อ
ตัดกินได้คนก็กินได้ รสชาติมันขี้คล้ายๆคืออ้อยอ่ะ แต่มันหวานคืออ้อยอ่ะมันมันจะออกกันมัน
อื ม
จะออกกันมันจังหน่อย
หญ้าหวาน
ฮะ อืมเขาต้องกินให้รู้เบื้องก่อนเลยว่ะ
เขากินให้หนูเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> พ่อพาผมกินผมก็กินตามพ่อครับพ่อบอกว่าก่อนหนูจะกินตัวเองต้องกินให้ดูก่อน
เขาจะไปกิน นั่นให้กินก้อนตัว อืม
อืม
กินน้ำมันเด้ผมกินทั้งเปลือก
รสชาติคล้ายๆกับอ้อยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่หวานเท่าอ้อย
ก่อน
อืม
จากนั้นเราก็นำหญ้าที่สับแล้วไปโยนลงบ่อหนูนากันครับ แต่ละบ่อก็แยกหนูเป็นรุ่นๆ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และหนูที่เตรียมคัดไว้ทำพันธุ์
มีอยู่หลายตัวอยู่ อันพอสิเป็นแม่พันธุ์ได้หุ่นตัวหุ่นก็ยาวใหญ่ ตัวหุ่นก็ยาวใหญ่ เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะ
นี่แม่นบ่ครับ
แม่น
เขาเบิ่งจังไดพ่อ
ต้องให้มันแลนก่อน ตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้นะ ใหญ่ ทีนี้ทีนี้เราจะไปทำพันธุ์
อ่า
นะแล้วก็ดูดูดู
ครับ อ๋อ
ดูตัวของมันตัวไหนตัวใหญ่ตัวไหนตัวยาวหางยาวตัวไหนตัวหุ่นดีเนาะไปเนาะ
อ๋อ
หุ่นดีเอาตัวที่หุ่นดี
ครับ อ่า
คัดเป็นแม่พันธุ์ได้แบบนี้
อ่า
คัดเป็นแม่พันธุ์ตัวใดที่หุ่นดี ถ่ายหลับลายยังไงเขาก็คัดออก อันนี้ก็อันนี้ก็ตัวเมีย
อืม ครับ
เมีย
รายได้เลี้ยงหนูมาจากชำแหละขายเป็นหนูเนื้อครับแต่ส่วนใหญ่ฟาร์มที่นี่จะมีรายได้จากการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูให้ลูกค้านำไปเลี้ยงพ่อพันธุ์ต่อครับ
อันนี้ เพื่อลูกค้าสัญจรมาต้องการแน่นี่ ต้องการพอพันธุ์นะ ต้องการพอพันธุ์เขาก็จัดให้แน่นี่
อืม
เออนี่นี่เอาตัวนี้เอาบอนี่ละสิ
ครับ
สองผู้หนึ่งสี่ก็เจ็ดร้อยเป็นชุดนะ
อ๋อแม่สองผูหนึ่ง
แม่นเขาเอิ้นว่าเป็นชุด
อ๋อเป็นชุด
เป็นชุด
ชุดหนึ่งที่มีอย่างแน่กบ
ชุดหนึ่ง แม่สอง แม่สองผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งแม่สองนะเอิ้นชุด
อันนี้คือเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อืมถ้าเกิดว่าสองตัวนี้คือ
คนอยากได้ เอาสองตัวนี่ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ
นี่คู่เนี่ยเอิ้นคู่ผัวเมียเนี่ย เอิ้นคู่ผัวเมียก็ห้าร้อย
พ่อพันธุ์หนูที่ว่าตัวไม่เล็กเลยนะครับตัวใหญ่สุดก็หนักเกินหนึ่งกิโลกรัมโดยเฉพาะพ่อพันธุ์สุดรักของพ่อมุนีที่ชื่อว่าเจ้าโอ่งครับ
ไอ้นี่ชื่อไอ้โอ่งคุณผู้ชม
โอ่งครับตัวใหญ่
เพราะว่ามันอยู่ในโอ่ง
ตัวใหญ่ไม่โอ่งเลยครับ
โอ้ โหตัวใหญ่มากคุณผู้ชมมันเท่ากับแมวน้อย แมวน้อยตัวหนึ่งคุณผู้ชมตัวใหญ่มากคุณผู้ชม น้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
เที่ยงนะเที่ยง
กว่าหนึ่งกิโลกรัมครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมเชื่องมากไอ้โอ่งครับคุณผู้ชมครับ
โอ่งครับ
เป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ใหญ่ครับเพิ่งเพิ่งเอาเพิ่งเอาแฟนไปคลอดเมื่อวานนี้ครับเนี่ย
อื อืม
พ่อผสมไว้สี่ต่อสาม
ครับ
ตัวเมียสี่ตัวผู้สาม
แม่หนูรักมีหน้าที่จดวันเดือนปีเกิดของหนูแต่ละบ่อเพราะถ้าหนูให้ลูกผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนต้องแยกออกจากแม่ไปเลี้ยงบ่อใหม่ครับ
ต้องมีบันทึกน้ำ
จ้าอันนั้นมันคลอดวันที่ สิบเอ็ดมิถุนา
โอ้ต้องบอกวันเกิดได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
จ้า แล้วก็ไอ้บ่อนี้สามสี่คลอดวันที่สิบสองมิถุนา
บ่อนี้แหละครับ สิบสองมิถุนา
จ้า เนี่ย
โอ้ต้องไล่วันเกิดไปด้วยทำไมถึงไล่วันเกิดเป็นยังค่อยไล่วันเกิดแม่
เพื่อว่า นับแต่มือจับมาล้อคลอดเขาคลอดมือใดแล้วคือ เดือนถัดไปคือมือนั่นต้องจับออกจากแม่หรือเกินไปสี่ห้าวัน
เดือนหนึ่ง
จ้ะ
เดือนหนึ่งจับออกจากแม่
เดือน จ้ะ
เพื่อไปอนุบาลต่อ
จ้ะ
อ
ต้อืงต้อง
ม
เมนูหนูนาสูตรเด็ดของฟาร์มแห่งนี้ต้องยกให้ฝีมือหนูอบโอ่งของแม่หนูรักเลยครับ
แบบนี้
กรอบเลยหนัง
อืม
อืมหนัง
อืม
กรอบ
หนังกรอบๆเลยคุณผู้ชมนี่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  นี่ นี่มันหนังเอ่ออารมณ์เหมือนหมูหัน แต่นี่คือหนูหันไม่ใช่หมูหัน นี่นะครับจิ้มเข้าไปเลยกินแบบนี้
เก้ลงมาลงลงมาเก้มามา มามา
อร่อยมาก
พ่อมุนีและแม่หนูรักขยันพ่อพันธุ์ดูแลหนูแต่เห็นเลี้ยงเยอะขนาดนี้ก็ไม่พอขายครับยิ่งช่วงทำนาแบบนี้ยิ่งขายดิบขายดีเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับพงษ์พนิสรคำหารถ่ายภาพชนะชัยแก้วผางรายงานครับ
เป็นไงคะคุณเปรมสุดากลืนน้ำลายเลย
อืม คือน้ำลายตรงน้ำจิ้มแซ่บนี่แหละตรงน้ำจิ้มแซ่บๆแต่เหมือนที่คุณชนะชัยบอกเหมือนหมูหันน่ะแต่ย่อไซส์มากรอบกรุบเลยคุณผู้ชมโอ้ย
เออ ขายดีด้วยนะ
เออขายดีช่วงนี้ค่ะ
เออค่ะ
โปรตีนสูงด้วยนะครับ